คุณเคยรู้ไหมว่าใบเซอร์ไอทีของค่ายใดที่สามารถนำเอาไปสมัครในหน่วยงานของ FBI ได้ ถ้าอยากรู้มาดูกันครับ เรามาทำความรู้จักกับค่าย EC Council ครับผม โดย EC Council เป็นองค์กรที่ให้การรับรองด้านความปลอดภัยไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ถูกก่อตั้งโดย Jay Barresi ซี อี โอ และ Founder ของ EC Council ครับ EC Council เนี่ยเขาจะให้การอบรมและรับรองในด้านความปลอดภัยของข้อมูลครับ เพื่อให้ทางด้านองค์กร ไอ ที ครับ มีความมั่นใจในการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ครับ EC Council ยังเป็นเจ้าของและผู้พัฒนา Certification ต่างๆ เช่น CEH CHFI ECSS และ CCT และอื่นๆอีกมากมาย ให้การอบรมและรับรองผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัยของข้อมูลกว่า สามแสน คนทั่วโลก ได้รับการรับรองจากหน่วยงานรัฐทั้ง FBI NSA และ CNSS จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ EC Council คือสอบง่ายกว่าค่ายอื่นๆครับ เพียงแค่เราลงทะเบียนในเว็บไซต์ก็สามารถสอบได้ ถ้าคุณอยากได้ใบรับรองจาก EC Council แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหน ติดต่อเรามาได้ที่ EASTGATE TECH ครับผม เราเป็น Academy Partner ของ EC Council ครับ ถ้าใครสนใจสามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ